โอ้ย แม่สิเบิ่งกับข้าวก่อนว่าพี่ปิ๊กเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วมีหยังแหน่
โอ้ เช้านี้ติแม่
แม่น เช้านี้ล่ะ โอ้ย เพิ่นน่ะ แม่ก็สิยกไปพากันกินข้าวได้บัดนี้ กินข้าวเช้าเนาะ เบิ่งมีน้ำพริก
โอ้ จ้ะ อ๋อ
โอ้ย น้ำพริกของแม่มักได้นี่ เห็นบ่
ติ
แม่น แม่อันสิขาดบ่ได้เลยคือน้ำพริก
นี่
พวกแจ่วนี่แหละ ไว้บนโต๊ะบัดนี้ อันน้องเป็นผู้เฮ็ด เอื้อยเป็นผู้ยกมาเสิร์ฟ
ติ
น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่ง เพิ่นเฮ็ดให้กินจั่งใด อันเอื้อยก็กินจั่งซั้นล่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละ คันแม่เฮ็ดเอง แม่ก็สิเฮ็ดตามภาษาแม่นั่นล่ะ เฮ็ดบ่ใส่น้ำมัน แต่ว่าน้องเขาพากินจั่งใดก็กินกับ คือเขาเฮ็ดให้กินนั่นล่ะ เฮาสิเลือกบ่ได้ดอกเนาะ เขาเฮ็ดให้กินเนาะ
โอ้ แต่ว่ากับข้าวหลายอย่างเติบตินี่ เที่ยวสองรอบสามรอบก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่
ก็ยังว่าน้องเป็นผู้เฮ็ด อันเอื้อยเป็นผู้เสิร์ฟ กับข้าวเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บเนาะ
ค่ะ
เป็นคนเฮ็ดกับข้าวอันมีฝีมือ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดล่ะ พ่อแม่พี่น้อง กับข้าว กับข้าวเช้า มาเด้อ มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง มันต้องมีสักมื้อหนึ่งเนาะ ได้มากินข้าวนำกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮา
แม่นอยู่ โอ้ย มีกับข้าวอีหยังแหน่ ป๊าดโธ่ น้ำพริก ป๊าด น้ำพริกนี่ ทั้งสูตรผักกัน คือยังใส่ คือยังภัตตาคารแท้แม่
เออ จัง
แยกเป็นอ้อจอแอะแจะดีแท้
เออ ก็แยกจังซี่ล่ะลูก
โอ้ย สวยงาม สวยงาม
นี่กับข้าวตอนเช้านี่
ป๊าด กับข้าว
บ่แม่นเช้าดอก คันว่าเฮากินบ่หมด เฮาก็เก็บไว้อุ่นกินต่อไปแล้วเนาะ บ่แม่นว่าเฮากินบ่หมดสิถิ่มเด้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เฮาก็กินได้หมดมื้อนั่นล่ะ เบิ่งกับข้าว
อันนี้แกงจืด แกงจืด โอ้ อันนี้อีหยังนี่ ทอดไข่ใส่ชะอม โอ้
แม่น
ย อันนี้แม่นหยังคะนี่
อันนี้ผัดหมูติ ผัดหมูใส่ผักเนาะ
อ๋อ ผัดหมูใส่ผัก
จ้า
อันนี้คือพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลา
โอ้ อันนี้ก็แจ่วปลาทู
ปลาทูกับผัก
กับผักลวก ผักสด
แม่นนะ โอ้ เวลาเฮาอันกินข้าวจั่งใดก็แล้วแต่ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วน้ำพริกแหละเนาะ
ค่ะ ก็จะว่า โอ้ย นี่มีฮอดผลไม้ป๊าดโธ่
จ้า
กับข้าวไหม อีหยังอยู่ในนี้
ข้าวจ้า
โอ้ ข้าว ข้าวก็เป็นข้าวผสมธัญพืช แม่น นี่จะมาเป็นตาแซ่บแท้ กินข้าวเช้าแต่ละมื้อนี้
มากินข้าวนำกันค่ะ
นั่นล่ะ อาหารเฮาก็กินจั่งซี่ล่ะเนาะ แต่ว่าแจ่วจั่งใดเฮาก็ขาดบ่ได้ดอก แจ่วน้ำพริกนะ อันมีผักมีหยังอย่างอื่นเฮาก็ค่อยเฮ็ดผสมผสานใส่กันไปเนาะ นั่นแหละ นี่แหละคือกับข้าวอันเฮือนแม่นี่ก็สิกินจั่งซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ยโถ สะออน สะออนนี่ เป็นมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดแวะผ่านมาทางขอนแก่นก็เข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะ
เข้ามาเล่นนำกัน มากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะ จ้า นั่นแหละ เดี๋ยวต่อไปก็สิมีอัน อีหยังก็หม่องเฮ็ดอันกาแฟ น้ำผลไม้ปั่น ไว้ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องมายามมาอันหากันอยู่เฮือนอันบ้านแม่เสาวนีนั่นล่ะเนาะ ต่อไปอนาคตว่าก็เฮ็ดวางแผนไว้ คือว่ามันก็เป็นอย่างหนึ่งของชีวิตการเป็นอยู่น่ะเนาะ คันว่าเฮาอยู่บ่เฮ็ดอีหยังเลย มันก็อายุหลายแล้วเด้ มันสิจำอีหยังบ่ได้
เออ แม่น
มันก็คอยเฮ็ดแบบปลดปล่อยสมองมันได้คิด ได้จำ ได้เว้าเนาะ
โอ้ คือจั่งมื้อเช้าคือกัน แลน่ะนอนอยู่ได้ยินเสียงอันนั้นครกกับสากดังป้องเล่งป้องเล่งป้องเล่งอยู่ แลเข้าไปเบิ่งในครัวละแม่น บ่แม่นไผ มันได้แท้แม่นพี่ปิ๊กลาวตำแจ่ว โอ้ย นี่บ่ นี่บ่ฝีมือพี่ปิ๊ก
แม่น นี่ล่ะฝีมือน้องนี่ล่ะ
ตำแจ่วอันปลาทูพะนะ แหลกเลยว่าพี่ปิ๊กเอ้ย กันแต่ตำแจ่วปลาทูแล้วเนี่ย จ่งหัวไว้ให้นำแน่ แม่นจ่งมาบ่บุนี่ไสล่ะ โอ้ย
กินหัว อันแม่ก็มักกินได้หัวปลาทู แม่ก็บ่เคยกินได้เวลาแม่ตำ
มันว่ามันกรอบ คันว่าอย่าเอา
นี่ค่ะ มักคือหยังนี่ ของมักยายแหล่คือหัว ส่วนหัวปลาทูทอดกรอบๆ แต่ละยำปุดปัดปุดปัดเนาะค่ะเนาะ
เนาะ อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่กับข้าวแม่นี่นี่ มากินนำกัน คลิปนี้แม่นี่ก็อันขอจบเพียงแค่นี้เด้อ แม่นี่สิกินข้าวก่อน พาน้องๆกินข้าวก่อน แม่นี่ก็ฝากช่องแน่ ฝากช่องยูทูบบ้านเสาวนีชุนเก แอดบ้านเสาวนี กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย